ลุงหวีด ฆราวาสผู้บรรลุธรรมขั้นสูง ตอนหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนยังแข็งแรงอยู่ หลังฉันแล้วท่านมักจะเทศอบรมฆราวาสและตอบปัญหาธรรมที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายมีจดหมายไปกราบเรียนถาม เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน 2546 ท่านตอบจดหมายหน้าเดียว ซึ่งถามมาเพียงข้อเดียวว่า กระผมได้ปฏิบัติธรรมมานานแล้ว จิตว่างอยู่หลายปีด้วยการพิจารณาสิ่งทั้งหลาย เหลือแต่ผู้รู้ แต่ก็ยังมาติดผู้รู้อีก เมื่อพิจารณาผู้รู้อย่างจริงจัง ก็เหมือนมีสปริงดีดผู้รู้นั้นกระเด็นหายไปทันที เหลือแต่ผู้รู้ที่ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องกำหนด ในขณะนั้นสมมุติทั้งสามแดนโลกธาตุปรากฏขึ้นที่ใจ อย่างที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนเลย กระผมขอกราบเรียนถามหลวงตาว่า ที่กระผมเข้าใจว่าธาตุผู้รู้นี้ไม่ดับไม่สูญ เป็นรู้ที่อยู่ในรู้ตลอดชั่วนิรันดรใช่ไหมครับ แม้สังขารนี้จะดับไปแล้วก็ตาม ขอความกรุณาหลวงตาช่วยตอบกระผมด้วยครับ ผู้อ่านจดหมายกราบเรียนท่านว่า ผู้ถามนามว่านายหวีดบัวเผื่อน มาจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี หลวงตามหาบัวตอบว่า ถ้าธรรมดาแล้ว ปัญหาเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็หมดปัญหาไปในตัว ไม่จำเป็นต้องถาม แต่ที่ถามนั้น เขาก็มีความมุ่งหมายอีกอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่คนอื่นด้วย สำหรับผู้ที่ถามปัญหา เราก็เชื่อเขาแล้วว่าเขาไม่มีปัญหา อันนี้เราให้สันทิฏฐิโกเป็นสมบัติของคุณเอง รับรองคุณเองก็แล้วกัน บางถ้อยคำในการตอบคำถามครั้งนั้นมีว่า ที่เขาเล่ามานี้ไม่มีที่ต้องติ หมดปัญหาไป นี่คือผลแห่งการปฏิบัติ นิยมไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพศหญิงเพศชาย กิเลสกับธรรมไม่มีเพศ จิตผูกได้ด้วยกันทั้งนั้น แก้ได้ด้วยกัน นี่ผลแห่งการแก้ การบำเพ็ญ จะเป็นฆราวาสก็ตาม ก็เป็นอย่างให้เห็นอยู่นี่แหละ นี่เป็นอยู่ที่จิต ผู้ปฏิบัติต่อจิตเป็นอย่างนี้ และผู้ไม่เป็นอย่างนั้นก็ค่อยเป็นมาโดยลำดับ ขอให้ได้รับการบำรุงรักษาเถอะ จะค่อยเป็นค่อยไปของมันอยู่นั่นล่ะ หลายปีต่อมา หวีดบัวเผื่อน หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมกลุ่มหนึ่งเรียกว่า ลุงหวีด ได้เขียนหนังสือบอกเล่าประสบการณ์ในการปฏิบัติขึ้นเล่มหนึ่ง ใช้ชื่อว่า จิตที่พ้นจากทุกข์ การปฏิบัติของลุงหวีด เริ่มต้นจากการมีสติสัมปชัญญะ ท่านว่าถึงจะออกมาจากการภาวนาแล้ว ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะคุ้มครองจิตใจของตนอยู่ตลอดเวลา ยืน เดิน นั่ง นอน ไม่ให้ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น เมื่อเผลอสติการลืมตัว ก็พยายามทำความรู้สึกหรือรู้ตัวทั่วพร้อมกันใหม่ เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา โดยมีความเพียรเป็นหลัก ไม่ท้อถอยอ่อนแอ ไม่ไหลไปตามอารมณ์ แรกๆก็ทำไม่ได้ แต่อาศัยความมุ่งมั่น และความพยายามที่จะปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นให้จงได้ จึงมีมานะพยายามที่จะเอาชนะใจของตนเองด้วยวิธีนี้ จึงสามารถครองสติไว้ได้ยาวนานขึ้นจากนาที เป็น 2-3 นาที เป็น 10 นาที เป็นครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมง เป็นวัน โดยใช้เวลาไม่นานปีนัก ที่ทำได้เพราะท่านมุ่งมั่นโดยตั้งปฏิญาณไว้กับตนเองว่า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ ก็ควรจะต้องมีสติอยู่ด้วย แต่ถ้าขาดจากสติสัมปชัญญะเสียแล้ว ก็ขออย่าได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอีกเลย เพราะถ้าเราเอาชนะตนเองไม่ได้แล้ว จะเอาชนะสิ่งอื่นๆได้อย่างไร คนเราถ้าอยู่อย่างขาดสติสัมปชัญญะแล้ว ก็เหมือนกับเรือที่ขาดหางเสือ ท่านคอยเตือนตัวเอง คอยควบคุมให้มีสติคุ้มครองจิตใจ ไม่ให้ฟุ้งซ่าน ให้จิตเป็นปกติ คือเป็นตัวของตัวเอง ไม่ตกเป็นทาสแห่งอารมณ์ดีหรือชั่วทั้งหลาย พยายามไม่พูดในจิต ไม่คิดในใจ เมื่อตาเห็นรูป ให้สักแต่ว่าเห็น เช่น เห็นป้ายโฆษณา ก็ไม่อ่านในใจ มีสติอยู่กับสมาธิ ให้จิตเป็นอุเบกขา วางเฉยอยู่อย่างเบาๆ ไม่เดือดร้อนในสิ่งที่มากระทบใดๆทั้งสิ้น วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ว่าจะทำสิ่งใด ก็ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลา หากเผลอตัวไหลไปตามอารมณ์นั้นๆ เมื่อรู้ตัวก็หยุดคิด หยุดปรุงแต่ง หยุดแสวงหา ให้จิตใจอยู่อย่างสบาย ไม่กังวล หยุดโกรธ หยุดโลภ หยุดปรารถนา ผลของการปฏิบัติเช่นว่า ในที่สุด จิตของมันก็เป็นสมาธิขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ กล่าวคือ ภายในจิตใจไม่มีสังขารความคิด หรืออารมณ์ดีชั่วใดๆมาก่อกวนเลย บางครั้งจะคิดเรื่องการงานบ้าง แต่จิตกลับนิ่งเฉยเสีย ไม่ออกทำงานเลย ติดว่างอยู่อย่างนั้น ถึงกับต้องบังคับให้จิตออกมาคิดเรื่องอื่นๆบ้าง ไม่เช่นนั้น จิตจะหยุดนิ่งเป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลา ท่านว่าตอนนั้นนอนใจคิดว่าที่เป็นอยู่ถูกต้องแล้ว ไม่รู้ว่านี่คือการติดสมาธิ ผลคือติดความว่างอยู่ถึง2 ปีเต็มๆ แม้จะส่งผลเช่นนั้น แต่คุณลุงก็ยืนยันว่า อย่างไรก็ดี การปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธินั้น เป็นทางเดินเบื้องต้นที่ถูกต้อง ท่านให้ชื่อว่าสมถกรรมฐาน เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการปฏิบัติ ท่านว่าการปฏิบัติต้องมีความเพียรเป็นหลัก ทุ่มเทกันด้วยชีวิตจิตใจไม่ท้อถอย ปฏิบัติดังนี้แล้ว จิตจะเกิดความชุ่มชื้น สงบเย็น ความภาคภูมิใจ และความปิติสุขอย่างบอกไม่ถูก จากสมถะก็เข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน คือการพิจารณากายที่ยาววาหนาคืบนี้ เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริง ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่าย เพราะจิตที่ติดอยู่สมาธิจะเพลินอยู่ในสมาธิ ยากจะออกมาพิจารณา จึงต้องบังคับจิตให้ออกมาทำงานด้านปัญญา โดยต้องฝืนและบังคับ ซึ่งก็ไม่เป็นผลนักในตอนแรก แต่ก็จำเป็นต้องออกมาพิจารณาดังที่กล่าวมาแล้ว ท่านแก้โดยลองเอากรรไกรตัดผมตัวเองออกมาพิจารณาดู ตัดเล็บที่ปลายนิ้วทั้ง10ออกมาวางไว้กับพื้นแล้วพิจารณาดู พิจารณาวนเวียนไปวนเวียนมา ก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นเราไปได้ หากเราลอกหนังที่ปิดบังอยู่นี้ออกมา เพื่อเปิดเผยความจริง เหมือนเราลอกหนังเป็ดหนังไก่หรือหนังกบ ก็คงจะเห็นเนื้อแดงๆ เลือดไหลซึม ไม่แตกต่างอะไรกับพวกซากศพผีเปรต ความรู้นี้แจกแจงลงไปเป็นธาตุสี่ ค่อยๆเห็นความจริงขึ้นว่า กายคือกาย จิตคือจิต ไม่ใช่อันเดียวกัน แต่เป็นความไม่รู้ของจิตเองที่ไม่รู้ความจริง แล้วก็ไปยึดถือร่างกายเป็นเรา ท่านพิจารณาจนนับครั้งไม่ถ้วน จนบางครั้งจิตเป็นคนที่เดินไปเดินมานี้ เป็นกระดูกที่ไม่มีเนื้อหนังหุ้ม เห็นเพียงกระดูกเปล่าๆที่เดินไปเดินมา จึงสรุปได้ว่าจิตกับกายเป็นคนละส่วนกัน ไม่ปะปนกัน กายเป็นเพียงที่อาศัยชั่วคราวของจิตเท่านั้น จิตก็เริ่มยอมรับตามความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านว่าเมื่อถึงการพิจารณาเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ก็ไปติดอยู่ที่การพิจารณาเวทนาอยู่นานมาก แม้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัสไว้ว่า เวทนาก็ไม่ใช่เรา แต่พิจารณาอย่างไร จิตก็ไม่ยอมรับ เพราะรู้สึกอยู่กับตัวว่า การปวดเมื่อยจากการทำสมาธินั้น เราเป็นผู้ปวดเมื่อยทุกครั้งไป หรือกล่าวอีกในหนึ่งคือ ยังคิดว่าเวทนาเป็นเรา เราเป็นเวทนา เป็นเนื้อเดียวกันหมด บัตรที่จะทะลุขึ้นนี้ไปได้ จู่ๆมันก็เกิดขึ้นดังนี้ วันหนึ่งขณะที่จิตกำลังสงสัยอยู่พิจารณาใคร่ครวญวกไปเวียนมาอยู่หลายรอบเพื่อหาความจริงว่าเวทนาเป็นเราหรือไม่ขณะนั้นเองคล้ายกับเกิดนิมิตขึ้นในจิตเห็นเวทนาได้ลอยออกจากจิตของข้าพเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง เวทนานี้ขาดออกจากจิตโดยสิ้นเชิงรู้สึกชัดเจนมาก เหมือนเราเอามีดไปฟันต้นกล้วยขาดกระเด็นออกจากกันเวทนาเป็นสักแต่ว่าเวทนาเวทนานั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเวทนาเพราะเวทนาไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจ เวทนาจึงเป็นเพียงขันธ์หนึ่งปรากฏขึ้นมาเป็นคนละส่วนกับธาตุรู้หรือจิต คุณลุงจึงเปรียบเทียบไว้ว่าธาตุรู้หรือจิตเป็นกระจกเวลาเวทนาเกิดขึ้นกระจกจะไปเจ็บได้อย่างไรเพราะธาตุรู้หรือจิตเป็นเพียงผู้เห็นแต่ไม่ใช่ผู้เจ็บกระจกกับเวทนามันคนละอัน ท่านว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เจ็บจิตไม่ใช่ผู้เจ็บความเจ็บมันมาจากสัญญาจำได้ ถ้าเราเป็นกระจกหากเวทนาเหมือนเม็ดพริกขี้หนูเม็ดพริกขี้หนูไม่รู้เลยว่าตัวเองเผ็ดเพราะไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจและไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครเผ็ด ความเจ็บความปวดก็ไม่มีชีวิตจิตใจเช่นเดียวกันจึงไม่สามารถทำให้ใครเจ็บปวดได้ หากไม่เข้าใจความจริงนี้ความเจ็บความปวดนั้นก็จะเป็นเราคือเราเจ็บโดยไม่สามารถแยกจากกันได้แต่หากเข้าใจความจริงนี้แล้วเนื้อหนังเอ็นกระดูกก็เป็นความจริงอันหนึ่งอาการเจ็บก็เป็นเพียงอาการและความจริงอันหนึ่ง และธาตุรู้หรือจิตก็เป็นผู้รู้ซึ่งเป็นความจริงอีกอันหนึ่งเช่นกัน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าความเจ็บความปวดเราเป็นของเราแต่อย่างใด สัญญาก็ไม่แตกต่างจากเวทนา สัญญาก็เป็นสิ่งถูกรู้ไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจเหมือนกันเป็นของตายคือเกิดเกิดดับดับแล้วจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรกัน สิ่งที่ติดตาติดใจก็คงจำได้นานหน่อยถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ติดใจก็ดับเร็วลืมเร็ว สัญญาจึงไม่ใช่เราเหมือนกับเวทนานั่นเอง สังขารความคิดความปรุงแต่งก็เป็นอาการและความจริงของตนอีกอันหนึ่งเช่นกันคือคิดแล้วดับไปปรุงแล้วดับไป ปัญหาของคุณลุงในข้อนี้ก็คงเหมือนกับนักปฏิบัติทั่วไปที่เข้าวัดแล้วบางทีก็อดตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์อยู่ในใจแม้จะห้ามไม่ให้คิดแล้วบางทียิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เมื่อนำปัญหานี้ไปปรึกษาครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แก้ไขปัญหาด้วยประโยคเดียวทันทีที่ครูบาอาจารย์ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกโยมเพียงแต่โยมอย่าไปคิดว่าสังขารความคิดเป็นโยมก็แล้วกัน คุณลุงว่าความรู้สึกของข้าพเจ้าในขณะนั้นเหมือนยกภูเขาออกจากอกโล่งไปหมดเข้าใจได้ในทันทีว่าสังขารความคิดมีอาการและความจริงเช่นนี้บังคับไม่ได้เพราะเป็นสิ่งถูกรู้เป็นคนละอันกับจิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นไตรลักษณ์อยู่อย่างนั้น เรื่องของวิญญาณตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้ลิ้มรสกายได้รับการสัมผัส ใจสัมผัสอารมณ์ เมื่อมีการกระทบกันทางอายตนะทั้งหกดังกล่าวข้างต้น อาการของวิญญาณก็จะรับทราบการกระทบนั้นเป็นครั้งครั้งเป็นเรื่องๆไป กระทบครั้งหนึ่งรับทราบครั้งหนึ่งแล้วก็ดับไป รับทราบแล้วดับรับทราบแล้วดับไม่ใช่ธาตุรู้หรือจิตเป็นเพียงสิ่งถูกรู้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าขันธ์ห้าทั้งหมดมิใช่เรามิใช่ของเราเป็นเพียงอาการของจิต มีธรรมชาติเป็นไตรลักษณ์ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ห้าเป็นเพียงสิ่งถูกรู้และเราเป็นผู้รู้สิ่งเหล่านี้เท่านั้น เมื่อเข้าใจว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเรา ปัญหาสำคัญตามมาคือแล้วเราคืออะไร คุณลุงว่าค้นอยู่นานที่สุดเมื่อถามครูบาอาจารย์ก็ได้คำตอบว่าเราคือความรู้สึกหรือธาตุรู้ ธาตุรู้นี้ไม่ใช่ความรู้ทั่วไปที่เราเรียนมาจากหนังสือ ไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสัมผัสด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นและสัมผัสด้วยกาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมดจึงไม่ใช่ธาตุรู้ ธาตุรู้นี้มีอยู่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นในสามแดนโลกธาตุ สิ่งอื่นๆทั้งหมดไม่ใช่ธาตุรู้ แม้แต่อารมณ์ที่สัมผัสได้ด้วยใจของเราก็ยังไม่ใช่ธาตุรู้แต่เป็นเพียงสิ่งถูกรู้เท่านั้น นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจำเป็นจะต้องพิจารณาให้เห็นธาตุรู้นี้ให้ได้ เพราะธาตุรู้นี่แหละคือเราไม่ใช่รูปเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณ ที่ก่อนหน้านี้เห็นว่าเป็นเรา ธาตุรู้หรือจิตนี้เราเกิดมานับอสงไขยไม่ถ้วนแต่กลับไม่เคยเห็นธาตุรู้ที่เป็นธรรมธาตุนี้มาก่อนเลย ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวไว้ว่า นกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำหนอนไม่เห็นอาจม จากนั้นมาข้าพเจ้าจึงพยายามอยู่กับธาตุรู้ถึงแม้ในตอนแรกจะขาดขาดหายหายอยู่ได้เพียง1 นาที2 นาทีก็หายไป เมื่อได้สติก็พยายามดึงกลับมาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ยกเว้นเวลาหลับ ในที่สุดด้วยความเพียรอย่างยิ่งของข้าพเจ้าทำให้สามารถอยู่กับผู้รู้ได้มาก จนอยู่ได้ครบ 100% และสามารถอยู่กับธาตุรู้ได้อย่างอัตโนมัติ ท่านว่าติดอยู่กับผู้รู้เป็นเวลา2 ปีเต็มๆในที่สุดพระอาจารย์ของคุณลุงก็มาเทศโปรดให้ปล่อยธาตุรู้ โยมจะจับไว้ทำไมกันปล่อยไปเสียนะโยมไม่มีสิ่งใดที่จะหนักเท่ารู้อีกแล้วโยมจะจับไว้ทำไมกัน พอว่าผมปล่อยไม่เป็นหรอกครับอาจารย์ปล่อยไม่ได้ไม่รู้จะปล่อยอย่างไร พระอาจารย์ก็หยิบหนังสือขึ้นแล้วก็ปล่อยลงมาปล่อยอย่างนี้แหละโยมปล่อยได้ไหม แม้ครูบาอาจารย์จะช่วยโปรดหลายหนมาที่บ้านถึง7 ครั้งไปกราบที่สำนัก 3-4 หนก็ไม่ได้ผลเพราะปรารภกับตัวเองว่าธาตุรู้นี้เป็นชีวิตจิตใจแล้วเราจะปล่อยวางได้อย่างไร ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2536 ขณะที่คุณลุงเตรียมตัวออกจากสำนักพระอาจารย์กลับบ้านในเวลา 4 โมงเย็น โดยคิดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจว่าชาตินี้คงไม่มีวาสนาที่จะสามารถปล่อยรู้ได้ ทันใดนั้นอาจารย์ได้กล่าวขึ้นว่า โยมเวลามีสิ่งกระทบโยมก็ปล่อยรู้แล้วมาจับสิ่งที่มากระทบแต่ในขณะที่ไม่มีสิ่งกระทบโยมก็มาอยู่กับธาตุรู้อีกเอาอย่างนี้ได้ไหมโยม เมื่อมีสิ่งกระทบโยมก็ปล่อยทั้งสองอย่างไปเลย เวลานี้โยมเปรียบเหมือนหนอนคืบเมื่อมาจับที่หัวก็ปล่อยหางเมื่อจับหางก็ปล่อยหัว ให้โยมปล่อยทั้งสองอย่างไปเลยได้ไหม เท่านั้นเองข้าพเจ้าถึงกับตะลึงสะดุ้งขึ้นในใจ และขณะเดียวกันนั้นทั้งธาตุรู้และสิ่งถูกรู้เหมือนมีพลังหนึ่งมาสะบัดอย่างรุนแรง ธาตุรู้และสิ่งถูกรู้นั้นกระเด็นออกไปทันทีและเกิดธาตุรู้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นรู้ภายในคือตัวที่มองธาตุรู้ตัวแรกและสิ่งถูกรู้ที่กระเด็นออกไป ปรากฏเป็นรู้ปัจจุบันขึ้นมาทันทีเป็นธาตุรู้ที่ไม่ต้องประคองไม่ต้องจับไม่ต้องกำหนด ธาตุรู้นี้ไม่มีหายไม่มีเกิดไม่มีดับ ธาตุรู้ตัวใหม่นี้เป็นอิสระเสรีโดยที่ไม่มีเราเป็นเจ้าของเหมือนแต่ก่อนเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นปัจจุบันธรรมเป็นกลางไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อาศัยไม่กินเนื้อที่ ปราศจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดทั้งสิ้น ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนมาก สมมุติที่ฝังจมอยู่ในจิตคือธาตุรู้ตัวแรกนั้นดับไป ภพชาติทั้งหลายที่ติดแน่นอยู่ในจิตนานแสนนานได้ดับลงพร้อมกันในขณะนั้น อวิชชาดับไปโดยสิ้นเชิงพร้อมทั้งประกาศชัยชนะเหนือกิเลสทั้งหลายอย่างขาวสะอาดในสามแดนโลกธาตุนี้ไม่มีกิเลสที่จะก่อกวนอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับตัวเป็นธรรมพร้อมกันหมดทั้งภายในและภายนอก ความเป็นกลางความสะอาดความบริสุทธิ์นั้นก็หมายถึงจิตดวงนี้เองพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือจิตดวงนี้ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตซึ่งก็คือการเห็นจิตที่บริสุทธิ์ณปัจจุบันนั่นเอง จิตที่บริสุทธิ์จึงเป็นจิตที่อยู่นอกเหตุเหนือผลเหนือสมมุติเหนือบัญญัติเหนือเกิดเรียกว่าเป็นวิมุตติหมดภาระหมดสิ้นการงานหมดคำพูดจึงหยุดแล้วปล่อยคำว่าหยุดลงเสียด้วย สมกับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าไม่มีธรรมใดที่ไม่เป็นโมฆะ นั่นหมายความว่าสมมุติทั้งหลายที่เคยติดแน่นในจิตเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสมมุตินั้นแล้วสมมุติก็เป็นโมฆะหรือหมดความหมายไป คุณลุงหวีดบัวเผื่อนละสังขารไปแล้วเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2553 โดยมีพิธีประชุมเพลิงณวัดเขากระแจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ทิ้งจิตที่พ้นจากทุกข์ไว้เป็นหลักไมล์และป้ายบอกทางให้แก่ผู้ปรารถนาจะพ้นทุกข์ไว้ข้างหลังได้ศึกษา